เปิดแล้วไปกินข้าวอีกไง
ตอนนี้นะครับ เต่ากระดองแตก
เดี๋ยวนะครับนักแข่งเอาขอพักสนามแป๊บนึงนะครับ
เต่ามึงทำอะไรเนี่ย ฮะ เต่ากระดองแตกมึงลงแข่งเหรอ
กำลังขอลงน้ำนะครับลงน้ำเพื่อนะครับ
รุ่นไหนบอสรุ่นไหน แอลดอยครับเต่ากระดองแตก
เพื่อความสนุกสนานของเรา พัก
CRF 250ขอให้มึงโชคดี มึงแข่งเป็นครั้งแรกในชีวิตมึงใช่ไหม
ใช่
สนามนี้ครับสนามนี้จะเป็นสนามแรกในชีวิตของไอ้เต่ากระดองแตก
เพชรขึ้นบัลลังก์ก่อนได้ไหม
หลังจากที่ผมพามันไปซ้อมมาเยอะมาก มานี่ครับ แม่แตงไซเคิลครอสการกุศล เต่ากระดองแตกสนามแรกแห่งชีวิตไป เป็นบรรยากาศนะครับเต่ากระดองแตกจะทำการแข่งขันแม่แตงไซเคิลครอสเป็นสนามแรกของชีวิต ซึ่งตอนนี้ นะครับที่แรกแกมาแกไม่ได้ตั้งใจจะลงแข่งนะครับเผอิญคนเหนือปะฮ้องว่ากำเป๋า มึงเข้าใจเขาว่ากำเป๋าอ่ะมันเป๋ากำซุย มันอู้ภาษากลางว่าอย่างวะ เชิญชวนอ่ะหลอกล่อ จนเต่ากระดองแตกทนไม่ไหวครับไปทำการสมัครแล้วหนึ่งรุ่นแอลดอย ซึ่งวันนี้จะใช้เจ้าตัว CRF 250 ทำการลงแข่งขัน สนามนี้ครับ ซึ่งหน้าเวลานี้เขากำลังเอาน้ำลงให้รอบบ่าย นี่แหละครับเต่ากระดองแตกคุณเคยขี่ข้ามต้นกล้วยไหมครับ กำเหนือมาบอกว่ามันมืดเนอะ คุณจะไปห้าว
เคย
บักเกยบักเกย รุ่นต่อไปครับผมรุ่นแอลดอย วันนี้เรามี TKD นะครับ ลงทำการแข่งขันก้อน MCA ครับ TKD ใช้ CRF นะครับก้อนไป นี่คือบรรดาครับ แอลดอยนี่ ล้นเกตนะครับน่าจะมีหลายฮีท เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจ นี่คือแอลดอย อะไรมาครับ และเรามาเจอ TKD ครับหมวดนิว เป็นกำลังใจให้หมวดนิว แล้วก็พี่น้องนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับสำหรับรุ่นแอลดอย นี่ครับรุ่นแอลดอยครับ นี่คือแอลดอยนะครับ รุ่นแอลดอย เนี่ยครับแอลดอยแอลดอย อันนี้3 ล้านวิวนี่บอก แอลดอยเต่ากระดองแตกอยู่ด้านหลัง โอเค แอลดอยครับ
แอลดอยครับผม
แอลดอย ร่วมกันทำบุญนะครับสำหรับรุ่นนี้ เต่ากระดองแตก
นี่มันปล่อยสองชุดมาเหรอ
ฮะ เนี่ยครับเต่ากระดองแตก
บอกว่าใจเต้นตึ้มตั้มตึ้มตั้ม
มีความรู้สึกยังไงบ้าง <laughs> ใจเย็นใจเย็น เริ่มทำการสตาร์ทเครื่องรุ่นแอลดอย ป้ายมายัง รุ่นแอลดอยนะครับรุ่นแอลดอย นี่ค่ะ รุ่นแอลดอยครับ2 รอบสนาม ป้ายอยู่ไหนครับป้ายอยู่ไหน ตอนนี้ป้ายหาย มา 15 วินาที ไปแล้วครับผม ออกสตาร์ทไปนี่ไม่ต่ำกว่า40 คันแน่นอน ล้มไปแล้วครับล้มไปแล้วใคร อย่าบอกนะไปเต่า ล้มกันไปแล้วนะครับ พี่ระวังระวังระวังรถมาเดี๋ยวมาครับเนี่ยสวัสดีค่ะ1 ลายรอบสนามและ1 ลายเอนดูโร มากันแล้วนะครับมากันแล้วมากันแล้ว เป็นกำลังใจให้เต่ากระดองแตกด้วย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วระวัง ดีแค่นี้ ต่อไปครับรอดูเต่ากระดองแตกไอเต่าอยู่ไหนเต่า มาแล้วครับเต่ากระดองแตกเต่ากระดองแตกไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วครับเต่ากระดองแตกครับก้อน MGA มาแล้ว ตอนนี้ TKD ผ่านไป3 คันแล้วนะครับ ผ่านไป3 คัน ตอนนี้เข้าป่า ตอนนี้เข้าป่าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าป่าไปแล้วไป เต่ากระดองแตกไป เข้าไป ไปแล้วครับ เต่ากระดองแตก กอด MCA ไปแล้วเว้ย ไปครับ ไปดูเข้าเส้นดู เข้าไปแล้วครับ TKD หมวดนิวครับ เต่ากระดองแตก ไประวัง ระวัง ระวัง เช็คตัวเอง ใจเย็นน้อง เต่ากระดองแตกครับ ใจเย็นน้อง ใจเย็นน้อง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เป็นการแข่งขันครั้งแรกของแกนะครับ สุดยอดมากว่ะ เต่ากระดองแตก ลงรถ ดึงล้อหน้า ดึงล้อหน้า ไอ้เต่าไปไป ไอ้แพงดึงนี่ก่อน เต่าลงรถ เต่าลงรถ มึงลงรถก่อน เออ นั่นแหละ ลงรถ แล้วก็ลากเอา เอาไป ไปเลย ไปเลย ไป ไปเลยไปเลย โอ้โห เข้าเส้นไปแล้วครับเต่ากระดองแตก เป็นการแข่งขันที่สุดยอดมาก ไปเราจะไปดูครับ ไป รถกันนี้อ่ะโอ้สู้กันสุดๆสู้กันสุดๆ ไป เราจะไปดูครับ เต่ากระดองแตกอยู่ไหน แมงฮารัวครับสุดยอดมาก เต่ากระดองแตก สุดยอดมาก เยี่ยมมากครับ นิวฟาแดดเต่ากระดองแตกอยู่ไหน ไอเต่าอยู่ไหน ไอเต่าอยู่ข้างหลัง มานี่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  โอ้โห เต่ากระดองแตกครับ สุดยอดมากมึง เป็นยังไง การแข่งขันครั้งแรกในชีวิตมึง ฮะ เฮ้ยมึงผ่านแล้วมึงผ่านแล้วมึงผ่านแล้วไอ้น้องมึงผ่านแล้ว นี่คือ TKD นะครับ นี่คือ TKD นะครับลงสนามแข่ง นี่ครับ แล้วนี่ครับผม โอ้โห เหมืองพาเหมืองพา เหมืองพา ไม่ธรรมดาวะ นี่คือความมันนะครับผม นี่คือความมัน
สนามกันนะครับขอเชียร์นะครับนะครับผมจะลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากสนามนะครับ
มันไม่มีอะไรจะพูดใช่ไหมครับ
ครับ
มันเหนื่อยมาก
ยิ่งกว่าเที่ยวดอยนะครับผม
<laughs> สุด
อันนี้มันได้แข่งนะ
ฮะเอ๊ะขนาด นี่คือความมันแม่แตงไซเคิลครอสครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่คือสภาพของเต่ากระดองแตกครับ นี่คือการแข่งขันครั้งแรกของเต่ากระดองแตก
ครั้งแรก ใส่กางเกงยีนมันก็รัดเลยพี่
มันสู้สุดๆก้าโอ้โหมึงนี่สุดยอดมากเต่ากระดองแตก TKD วันนี้หากันทั้งสนาม
TKD Enduro Thailand.